หากใครอยากรู้ว่าโซล่าของ Tesla เนี่ยมันดียังไง แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับอนาคตของเรายังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Energy for Dummies เนาะผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินเรื่องของ Solar Rooftop ของ Tesla นะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาของตัว Tesla Solar Rooftop เนี่ยมีราคาที่ลดลงแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้มีความ popular มากขึ้นเนาะ ทีนี้ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยรู้สึกเหมือนกันว่าค่าไฟของบ้านเราเนี่ยทำไมมันแพงขึ้นนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีความจำเป็นจะต้อง work from home มากขึ้นนะครับ ก็เลยยิ่งทำให้ค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนเนี่ยสูงขึ้นเป็นทวีคูณนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็มีข่าวดีในข่าวร้ายมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วค่าไฟของบ้านเราเนี่ยยังถือว่าไม่ได้สูงมากนะถ้าเทียบกับพวกต่างประเทศ อย่างเช่นอเมริกายุโรปหรือว่าญี่ปุ่นนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าเงินเฟ้อหรือจะทำให้ค่าไฟของเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยค่าไฟเนี่ยก็จะมีการเพิ่มขึ้นอยู่ทุกๆปีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ใช่แค่เรื่องของค่าไฟที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีเนาะถ้าเราไปดูเรื่องของความต้องการไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยเรากำลังจะมีรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามานะครับซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มความต้องการไฟฟ้ามากน้อยขนาดไหนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยพลังงานที่ใช้โดยการขนส่งการคมนาคมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานโดยภาพรวมนะครับซึ่งการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการใช้พลังงานเท่านั้นเองนะครับหากเรานึกดูว่าแค่ครึ่งเดียวของพลังงานที่ใช้ในการคมนาคมเนี่ยเปลี่ยนจากแก๊สโซลีนมาเป็นไฟฟ้าเนี่ยการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากมายขนาดไหนนะครับก็ลองนึกดูเนาะความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ต้องมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นแต่การผลิตไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้รวดเร็วขนาดนั้นนะครับเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมมีเรื่องของสังคมนะที่ทำให้การสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างได้เร็วขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตรัฐบาลก็ต้องมีการเพิ่มค่าไฟแล้วก็มีการที่จะพยายามทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะผลิตไฟใช้เองได้นะครับทีนี้พอเรารู้อย่างนี้แล้วแน่นอนว่า Solar Rooftop เนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์ในอนาคตของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับตัวโซล่าของ Tesla นะครับผมเล่าให้ฟังก่อนว่า Tesla เองเป็นบริษัทที่เรียกว่ามีแนวคิดจุดมุ่งหมายเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากบริษัทอื่นนะครับธุรกิจปกติเนี่ยเขาพยายามจะชนะตลาดแล้วก็ชนะคู่แข่งเพื่อที่จะตัวเองเนี่ยจะมีความสามารถในการแข่งขันสูงเพื่อที่จะเรียกว่าเพิ่ม margin ของเขานะครับแต่หากใครเคยอ่านหนังสือของทางอีลอน มัสก์นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารของ Tesla นะคือความตั้งใจของเขาที่เขาทำบริษัทต่างๆเนี่ยเพราะว่าเพื่อที่จะให้มนุษยชาติเนี่ยสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้นะถ้าใครลองดูบริษัทในเครือของเขานะครับก็จะเห็นว่าเขาทำอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างเชื่อมโยงกันนะครับมันก็เลยค่อนข้างจะสะท้อนไปถึง Product เขานะครับจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยพวกโซล่าของ Tesla เนี่ยมีการต่อคิวที่จะติดตั้งที่การจะให้มา quote ราคาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าทาง Tesla เองเนี่ยพอออกเวอร์ชันใหม่ๆมาเขาไม่ได้เพิ่มราคานะเขาพยายามจะทำให้มันถูกลงแล้วยิ่งเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันถูกลงค่อนข้างจะเยอะนะครับความตั้งใจของเขาเนี่ยก็คือพยายามทำให้ Product ของเขาเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะครับเขาพยายามจะใช้ Economic of Scale ที่จะลดราคาพวก Product ของเขานะครับซึ่งอย่างโซล่าของ Tesla เองเนี่ยทาง Tesla เองเขาก็มีความเข้าใจ Product ของเขาค่อนข้างจะดีนะครับเขารู้ว่า ต้นทุนในการที่จะติดตั้ง Solar Rooftop เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการผลิตแผงโซล่าเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นอุปสรรคเนาะเขามองว่ามัน scalable ได้ มันสามารถที่จะใช้อีกเรื่องของ economic of scale เพื่อที่จะให้ราคาแผงเนี่ยมันถูกลงได้ แต่สิ่งที่เขามองว่ามันเป็นคอขวดจริงๆเนี่ยก็คือการติดตั้ง ซึ่งการติดตั้งเองมันต้องใช้ทั้งเรื่องของกำลังคนนะครับ แล้วยิ่งที่อเมริกาเนี่ยมีค่าแรงที่ค่อนข้างจะแพงเนี่ย ดังนั้น solution ที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาพยายามจะออกแบบ Product ของเขาเนี่ยมาให้ติดตั้งง่ายแล้วสามารถติดตั้งได้เร็วนะครับ เหมือนกับการทำเลโก้นะแบบสามารถแค่ plug and play นะครับ ซึ่งพอเขาดีไซน์ Product ออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยมันเลยทำให้เวลาในการติดตั้ง หรือว่าต้นทุนในการติดตั้งเนี่ยลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งหากเราไปดูราคาที่เอาไปติดตั้งนะครับ มีคนเอามาทำการเปรียบเทียบนะว่าถ้าเกิดเป็นบ้านใหม่เนี่ยแล้วก็มีการปูหลังคาแล้วก็ติดโซล่าเนี่ยถ้าเทียบกับทางโซล่าของ Tesla เนี่ยโซล่าของ Tesla ก็ยังสูงกว่านะครับแต่ว่าสูงกว่าไม่เยอะแล้วนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับหลังคาที่เป็นลักษณะของ High End Roof High End Roof เนี่ยคืออะไร อย่างเช่นพวกกระเบื้องที่บ้านเราชอบใช้หรือว่าเป็นกระเบื้องหินเนี่ยแค่ตัวหลังคาเองเนี่ยแพงกว่าโซล่าของ Tesla แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าในอนาคตอย่างเช่นคนที่เขาต้องการจะติดพวก High End Roof เนี่ยถามว่าทำไมเขาต้องติดหลังคาพวกนั้นนะเขาก็หันมาติดเป็นโซล่าของ Tesla ดีกว่า เพราะว่ามันก็สวยด้วยแล้วก็สามารถผลิตพลังงานใช้ได้ด้วยนะครับแน่นอนว่ามันก็มีความน่าสนใจมากนะครับหลังคาถูกๆเนี่ยมันจะใช้พวกแอสฟัลต์นะครับยังจะราคาถูกกว่าเนาะแต่เขาก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยราคาโซล่าของ Tesla เนี่ยน่าจะค่อนข้าง competitive กับหลังคาแอสฟัลต์ทั่วไปได้นะครับซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวราคาตั้งต้นนะครับมันเป็นเรื่องของราคาระยะยาวด้วยเนาะ Solar Roof ของ Tesla เนี่ยเขามี warranty ถึง ยี่สิบห้า ปีนะที่มันค่อนข้างจะน่าทึ่งเนี่ยคือเขาไม่ใช่มีแค่ material warranty นะเขามีเรื่องของ energy performance warranty นะครับซึ่งทาง installer เองเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็น temper glass นะครับแล้วก็มีความหนาประมาณหนึ่ง ซึ่งเขามองว่ามันน่าจะสามารถที่จะอยู่ได้ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยสบายๆนะครับตัวมาตรฐานของมันเองเนี่ยก็สามารถที่จะกันพวกเรื่องของลูกเห็บได้นะครับเรื่องของพายุในประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นความสำคัญเนาะแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเนื่องจากว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติพวกนี้มันเกิดค่อนข้างจะบ่อยนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าการออกแบบเนี่ยทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ยถ้ามันเกิดความเสียหายอะไรเนี่ยมันสามารถที่จะถอดแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ได้ง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยค่าแรงในการเปลี่ยนในระยะยาวเนี่ยมันก็ถูกกว่าเนาะผมก็ให้ความรู้เพื่อนๆตรงนี้ไว้นะครับเผื่อใครอยากจะเตรียมตัวเผื่อในอนาคตนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะมองโอกาสทางธุรกิจนะครับตรงนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยทาง Tesla เองน่าจะมีการ partner กับบริษัทในไทยที่จะมาติดตั้งพวกนี้นะครับแต่ว่าผมว่าอาจจะอีกสักพักหนึ่งเนาะเพราะว่าคิดว่าจะต้องมีเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาก่อนนะถึงเขาจะเข้ามานะเนื่องจากว่าในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มี demand ขนาดนั้นนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ